สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมชาวดินถิ่นลาว ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านละทาย ตำบลละทาย อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ บ้านละทายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ มีอยู่สี่หมู่ คือบ้านละทายหมู่หนึ่ง บ้านละทายหมู่เจ็ด บ้านละทายหมู่แปด และบ้านละทายหมู่เก้า ซึ่งบ้านละทายมีประชากรอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง คน และชุมชนบ้านละทายเป็นชุมชนที่มีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของ โดยชุมชนบ้านละทายเป็นชุมชนที่สร้างแบรนด์การท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรมของชุมชนเผ่าลาว โดยเซตต้อนรับนักท่องเที่ยวสิมีหลายกิจกรรม เริ่มตั้งแต่ห้องพักแบบรีสอร์ทหรือแบบโฮมสเตย์ กิจกรรมสินค้าโอท็อป กิจกรรมพาชมวัฒนธรรมการกินอยู่ของชุมชนเผ่าลาว กิจกรรมอื่นๆ และชมกิจกรรมการแสดงการฟ้อนกลองตุ้ม ซึ่งเป็นกิจกรรมของชุมชนเผ่าลาว รวมเซตการท่องเที่ยวของชุมชนบ้านละทายมีเกือบสิบฐานการแสดงครับ จุดเด่นของชุมชนบ้านละทายอีกอย่างหนึ่ง คือเป็นชุมชนที่มีความสมัครสมานสามัคคี และนี่คือภาพบรรยากาศความสวยงามของชุมชนบ้านละทาย ท่านสิเห็นพระใหญ่ พระใหญ่พุทธละทายชัยมงคล ซึ่งเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านละทาย และวัดบ้านละทายยังมีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง นั่นก็คือหลวงปู่เพ่งจันทรังสี อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านละทาย และท่านได้มรณภาพไปแล้ว แต่ชื่อเสียงของท่านยังมีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ ชุมชนบ้านละทายถือเป็นชุมชนที่เป็นศูนย์กลางของส่วนราชการระดับตำบล เพราะเป็นที่ตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และเป็นที่ตั้งของโรงเรียนละทายวิทยา ซึ่งเปิดสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หก บ้านละทายห่างจากตัวอำเภอกันทรารมย์ประมาณ สิบ กิโลเมตร โดยอยู่ในถนนเส้นระหว่างอำเภอกันทรารมย์ไปอำเภอยางชุมน้อย นี่คือบรรยากาศและความสวยงามของชุมชนบ้านละทาย เป็นภาพมุมสูง ผมนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องบ้านละทายที่ไปทำงานต่างถิ่นได้เห็นภาพนี้แล้วสิได้คิดถึงบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของ ที่นี่บ้านละทายครับ